ฝากถึงเซเว่นหัวควยครับ
โมโหครับ
ทำไมมึงเอาของแบบนี้มาขายกูวะ
ใช่ ซอยอะไรบอกที่ลูก
เทพประสิทธิ์ซอย 8
ทำไม
มึงทำไมมึงเป็นคนแบบนี้วะ พนักงานเซเว่นเซเว่นหัวควย
อย่าไปด่าเซเว่นเขาเซเว่นเขาไม่เกี่ยว ด่าพนักงานมัน
พนักงานอ่ะ หัวควยอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยมึงเอาของนี้มาขายกูได้ไงวะ
เซเว่นเขาไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ยตั้ง399 บาท
ใช่
กูซื้อมากว่ากูจะได้ตังค์มาแต่ละบาทเนี่ย
เออลูกกูขายลาบมึงรู้ป่ะ
มึงไม่ได้มาให้กูนะเว้ย
เออ
มึงไม่ได้ให้กูฟรีๆนะเว้ย มึงจะไม่ให้กูโมโหได้ไงวะ
เออ กูซื้อนะเว้ย
ไอ้เหี้ยกูไปถามยังพูดจากวนตีนกูอีก
อืม ไม่ตอบให้ก็ดีแล้วไอ้เหี้ย
กูไปเอาปืนยิงหน้ามึงก็บุญ
เฮ้ยอย่าไปยิงมันลูกเดี๋ยวติดคุก
ไอ้เหี้ยมึงเอามาขายได้ไงแพ็กเกจทู399 บาท ต่อเดือนต่อเดือนหน้าไงเหี้ยเล่นได้วันเดียว ไอ้ควายของจะหมดอายุอยู่แล้วมึงเอามาขายกูได้ไงวะ
แม่งหลอกเหี้ย
กูให้พ่อกูไปเคลียร์เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสือใหญ่เดี๋ยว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 
มึงเป็นเหี้ยอะไรกันพวกมึงเนี่ยฮะ
อืม
ทำงานสาวคุยเลย
อืม
เงินเดือนก็ได้เยอะกว่ากู
ใช่ลูก
ยังจะมาโกงกูอีกเหรอ
เหี้ยเราขายลาบแม่งเหี้ยวันนี้ขายได้ถุงเดียว20 บาทสัตว์เอ้ย
โอ้ยกูทำงานแต่ละวันเหนื่อยนะมึงไอ้เหี้ยกว่าจะได้เงิน300 400 บาทมาเนี่ย
แล้วพ่อเป็นคน